กันไปเรียกกันแล้วก็ ส่งสายตาให้นะพี่ชอบนะ
ครับ
จอดรถติดไฟแดงห่างกันแค่ ห่างกันตั้งสิบกว่าเมตรนะครับเขาอยู่ในช่องกระจกอ่าสำนักงานชัยพรก็จอดติดไฟแดงอยู่นะครับก็เลย อ่าตอนแรกเห็นเขามองช่องกระจกมา ทะลุผ่านทะลุป้องเลยนะเข้ามารถสาวที่พรก็เห็นสาวที่พรอยู่ เขาก็ยิ้มแล้วก็เรียกเพื่อนมาให้ดูอีกคนนึงก็ไปเรียกคนมาเป็นสี่คนชี้แล้วก็ยิ้มให้ตลอด ผมก็เลย ให้พี่ชอบอ่ะเป็นพยานให้นะ
ครับ
ชี้ไปอ่ะเห็นชัดเจนนะพี่ชอบนะ
ครับ
<laughs> เหลือเชื่อนะแสดงว่า เรายังขายได้อยู่นะ พี่ชอบนะแสดงผมก็ต้องน่ารักดูดีจริงๆครับพี่ชอบ
ครับ จริง
ฉันเขาไม่ได้มา ชี้ให้กันดูอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ผู้หญิงก็ต้องหยิ่งเหมือนกันนะ แต่คราวนี้เราเขาคิดว่าผมไม่เห็นไง
ครับ
คิดว่ารถรถของเรามันอ่ากระจกมันมันมัน
มืด
มืดไง
ครับ
แต่เรามองเห็นทุกอย่างเหลือเชื่อมากนะครับ เอฟ ซี เนี่ยครับของจริงจริงๆนะครับของจริงของไม่ต้องตีก็ดังนะพี่ชอบนะ
<laughs>
<laughs> พี่ชอบอย่าลืมบอกพวกเราด้วยนะ
ครับ
อันนี้สำคัญมากจริงๆครับนะให้สมพรของจริงครับไปนะ
ได้ อ่า ถ่ายรูปมาด้วยฮะ
สุดยอดนะพี่ชอบนะ
ครับ
ขนาดผมอยู่ไกลอยู่รถคันเนี้ยยังมองยิ้มน้อยยิ้มใหม่สะสี่คนเลยนะ
เอ่อ
ผู้หญิงวัยรุ่นสาวๆที่สวยนะอยู่ในร้านนะนะ
ครับ
หันมามองขนาดเราจอดแค่ติดรถไฟแดงเนี่ย
อืม
ยังมองสถานที่สมพรมองแล้วยิ้มแล้วชี้กันดูเห็นไหม
เออเออเออ
เรียกกันมาดูออตรง อ่าช่องกระจกเลยนะ
ครับ
มันห่างกันกี่กี่วันกี่เมตรครับพี่ชอบครับจากที่เราจอดรถกับในห้องร้านของเขาครับ
สิบเมตรได้ไหม
เดี๋ยวเราสิบเมตรนะ
ครับ
แล้วกระจกของรถเราด้วยนะทำไมมองทะลุครับ
มันข้างไม่ทะลุอะมันทะลุข้างหน้านะ
อ๋อมองเห็นข้างหน้านี่ใช่ไหม
เออหน้ามันจางกว่า
แสดงผมก็ต้องหล่อมากนะพี่ชอบนะ
<laughs> ใช่
ไอ้เป็นของจริงนะพี่ก็เห็นนะ
ถูก
เออไม่ได้โม้นะ
ก็มองอย่างนี้เห็นเขาหยอกกันก็มองมันนี้
หยอกแล้วชี้มาทางผมเนี่ย
เออ
ถ้าสมมติว่าเราไม่เห็น พี่ชอบไม่เห็นภาพจริงอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่รู้เลยนะถ้าผมไม่ชี้ให้ให้ดูนะ
ใช่
เสียดายที่ผมไม่ได้เก็บภาพไว้นะ
เมื่อกี้ไอ้
ของจริงจริงๆ
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็อยู่ในมือถ่ายไว้ทักแวบก็ดี
นั่นแหละผม ลืมแบบผม
คิดไม่ทัน
ผมไม่ทันผมคิดไม่ทันเอ๊ะก็มองเขา
คิด คิดไม่ทันนะ
ชี้มาทางนี้เรียกกันมามาทางนี้ มาหาใครแล้วเรียกกันจากหนึ่งคนสองคนสี่คนมาออกันนะชี้มายิ้มให้ผมเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> เหลือเชื่อพี่ชอบนะ
เออ
เห็นไหมผมของจริงไหมพี่ชอบ
ไอ้คนหล่อมาจากไหนวะดูท่าทางอะไรเงี้ย
อืม ขนาดไกลสิบเมตรนะ
ใช่
ติดไฟแดงขนาดนี้ยังมองเห็นนะ
ครับ
เชื่อว่าต้องหล่อจริงเหมือนดารานะพี่ชอบนะ
ใช่
อันนี้พี่ชอบเป็นพยานให้เลยได้เลยนะ
ได้เลย
อืม
ว่าเห็นเขา เฮ้ยมาดูสิมาดูสิมาดูอะไรมาดูคนหล่ออะไรเงี้ย
อ๋อพี่ชอบคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
คิดงั้นน่ะ
อืม แต่ว่าผมไม่ใช่ พวกดาราพระเอกช่องสามช่องเจ็ดนะ
<laughs> เขาก็มองดูว่า
อืม
เอ๊ะใครหน้าตาดีจังวะผมเล็กทงเล็กไทยอย่างหล่อ
อ๋อพอหล่อนี่เขาก็มองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ผู้หญิงเขาจะมองคนหล่อกันเราก็มองคนสวยอ่ะ
อืมแต่เขาไม่อายเขาเขาไม่
เขานึกว่าเราไม่เห็นเขามั้ง
อ๋อนึกว่ากระจกเรามันทึบนะเขาก็ต้องอายกลัวว่าผมเห็นบ้างสิครับ
ครับ ไม่กลัวเห็นหรอกเพราะว่า
นี่ชี้กันเรียกดูอะไรนะตอนแรกกับผมเห็นหนึ่งคนเอาสองคน
อืม
เดินมาเรียกกันมาที่มุมกระจกไม่ชอบ <laughs> แต่ผมก็หลอกจริงนะไม่ได้ไม่ได้โม้เล่นพูดกัน
ครับ
เล่นหัวนะพี่พี่ชอบนะ
ใช่
ไหนพี่ชอบเป็นพยานเลยนะ
ได้
อย่าลืมบอกเขาพวกเราคนเนี่ยนะ
ครับ
ว่าคุณ songporn ขับรถไปกับผมนะแล้วผมมีสาวกรี๊ดเลยนะขนาดเออเพราะว่าสาวคิดว่าผมไม่เห็นไงแต่ว่าที่จริงอาจจะกรี๊ดเยอะนะแต่ว่าพอเห็นผมใกล้ๆเนี่ยก็ไม่กล้าใช่ไหมครับ
กรี๊ดเลย สากรี๊ดเลย ใช่
อันนี้เราอยู่ในรถนะนะ
ใช่
แปลกแต่จริงนะครับผม
ถูก